สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้ เรามาพิจารณาการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนคะ เราหาความยาวรอบรูปได้อย่างไร และรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยม ซี เอ ดี หาความยาวรอบรูปได้โดย นำความยาวของด้านทุกด้านมารวมกัน ซึ่งสามเหลี่ยม ซี เอ ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มีความยาวรอบรูป สามจุดห้า บวก สาม บวก สี่ ได้เท่ากับ สิบจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สอง นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด และหาความยาวรอบรูปได้อย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยม เอ็ม ที บี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะด้านแต่ละด้านมีความยาวเท่ากัน คือ สามจุดสอง เซนติเมตร หาความยาวรอบรูปได้โดยนำความยาวของด้านทุกด้านมารวมกัน ได้ สามจุดสอง บวก สามจุดสอง บวก สามจุดสอง เท่ากับ เก้าจุดหก เซนติเมตร หรืออาจหาความยาวรอบรูปได้จาก สามคูณสามจุดสอง เท่ากับ เก้าจุดหก เซนติเมตร นะคะนักเรียน ตัวอย่างที่สาม นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏอยู่นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด และหาความยาวรอบรูปได้อย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยม เค พี อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน หาความยาวรอบรูปได้โดยนำความยาวของทุกด้านมารวมกัน ได้ สามบวกสามบวก ห้าจุดสาม เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสาม เซนติเมตร หรืออาจหาความยาวรอบรูปได้จาก วงเล็บเปิด สองคูณสาม วงเล็บปิดบวก ห้าจุดสาม เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสาม เซนติเมตร นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมกันหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ หาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ข้อที่หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏอยู่นี้ มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ รูปสามเหลี่ยมวสอ มีความยาวรอบรูป สี่ บวก สามจุดสอง บวก ห้าจุดสอง เท่ากับ สิบสองจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ ข้อที่สอง รูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏอยู่นี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ รูปสามเหลี่ยม อาร์ ที วี มีความยาวรอบรูป ห้าจุดหก บวก ห้าจุดหก บวก สี่จุดหนึ่ง เท่ากับ สิบห้าจุดสาม เซนติเมตร หรือ วงเล็บเปิด สองคูณห้าจุดหก วงเล็บปิด บวก สี่จุดหนึ่ง เท่ากับ สิบห้าจุดสาม เซนติเมตรนะคะ ข้อสาม รูปสามเหลี่ยมที่ปรากฏอยู่นี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ รูปสามเหลี่ยม ดี เอ็น ยู เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะด้านแต่ละด้านมีความยาวเท่ากัน รูปสามเหลี่ยม ดี เอ็น ยู มีความยาวรอบรูป สามจุดห้า บวก สามจุดห้า บวก สามจุดห้า เท่ากับ สิบจุดห้า เซนติเมตร หรือ สามคูณสามจุดห้า เท่ากับ สิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สรุป ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยม เป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนั้น